Everybody rock the house.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยู่กับเราในช่วงของ Speed Club Meeting นะฮะ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับ Black Red Club
อืม
Black Red Car Club นะฮะซึ่งปริมาณมหาชนเยอะมาก
รถสีดำ
นะครับ รถสีดำซึ่งเป็นรถสียอดนิยม
แต่ใจไม่ดำใช่ไหม
มั้งไม่รู้ดิ
เอาเหรอ
วันนี้มีกิจกรรมมากมายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการทำกิจกรรมของ Black Red Car Club
ว่ามีอะไรบ้าง
นะเพราะว่ารู้สึกว่ามี MC เอง มี MC เอง มีเกมเอง มีของรางวัลเอง มีพริตตี้เอง มีอาหารเครื่องดื่มเอง มีเองทุกอย่าง เราไปดูว่า
สบายสุด
สบายสุดๆนะฮะวันนี้ เราไปดูกันแล้วกันครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
Girl, you feel no say you are the hottest thing to step around here. So the man them a watch you and the girl them not stop from stare. None of them a hate you, but you know say that you not play fair. Girl, look how you fat, you just a buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want get it up, buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want live it up. Show them say you not no care. All of my fat girls want big it up, buzz up inna the atmosphere. All of me hot girls want live it up. Show them say you not no care. Girl, what's it gonna be? Just let the rhythm come set you free. You know I got it, girl, you feel listen me keen. I got the ticket to fulfill your dreams. I touch the sky with it, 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 sky, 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 sky,
ไม่ได้ช่วยนะฮะ ผมให้เวลาผมนับ1 ถึง ชีวิตมันจะเริ่มหมดสภาพเรื่อยๆครับต้องรีบคุยกับแอดมินก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวจะร่วงนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อแอดมินเอ็มครับผม
แอดมินเอ็ม
ในกลุ่มเขาจะเรียกว่าแอดมินเสือเอ็ม
ครับผม เอ็มครับในกลุ่มของ Black Red นะครับมีรถอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
โอ้ถ้าแบ่งจาก2เพจนะ
ครับ
เพจแรกที่เป็นห้องขายของด้วยเนี่ยจะมีอยู่มาราวประมาณ 2,800 กว่าคัน
ครับ
แต่เพจที่2ที่เป็นห้องโชว์รถเนี่ยที่เราเพิ่งเปิดมาใหม่เนี่ยตอนนี้มีอยู่ราวๆมา400กว่าคันที่สมาชิกเข้ามาโชว์รถตลอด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 
อืม ครับ โดยปกติแล้วกิจกรรมของ Black Red Club เนี่ยครับเขาทำอะไรบ้าง
อ๋อ ของเรามันต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าของเราจะแบ่งเป็น4 3โซน
ครับ
จะมีรามอินทราบางนาฝั่งธน
ครับ ครับ
ฝั่งธนเนี่ย จะมีจากตีแบด
อ่ะ
ส่วนใหญ่บางนาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าหาที่ meeting ของเขาไป
อืม
ส่วนรามอินทราเนี่ยก็จะเป็นเตะฟุตบอลบ้างมี meeting เล็กๆตามร้านอาหารแถวเลียบทางด่วนรามอินทราเนี่ยแหละ
อืม อืมอืม
ประมาณนั้น
วันนี้ก็เป็นการรวมของสามโซน
ใช่ครับผม 3โซนแล้วก็อีกหนึ่งห้องใหญ่
ก็เลยเยอะ โอ้ก็เลยเยอะขนาดนี้
ใช่
แอดมินมีกี่คนเนี่ย
แอดมินมี6คนครับ
โอ้โหเยอะมากอะนะนั่นหมายความว่าการจัดการระบบเนี่ยค่อนข้างดี
คือทุกอย่างถ้ามันมีของผมจะอย่างเช่นงานนี้เนี่ยของ Yes I am เนี่ยผมจะเตรียมงานมาแล้วล่วงหน้าประมาณ2เดือน
ครับ
คือ หาสมาชิก
ครับ
หาของรางวัลหาสปอนเซอร์ที่มาสนับสนุนเราประมาณนี้
ครับ อืม ครับ ก็เลยได้บรรยากาศของคนเยอะด้วยกิจกรรมก็มีด้วยของแจกของรางวัลก็มีด้วย
ใช่ ใช่ครับ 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 อีกอย่างหนึ่งคือของ Black Red เนี่ยส่วนใหญ่เราอยู่กันเป็นครอบครัว
ครับ
ของผมจะมีสโลแกนเล็กๆคือครอบครัวรถดำ
ครับ
คืออาจจะมีแจมแจมมาบ้างคือพวกเทาดำเนี่ยเราก็โอเคคุณมีดำแล้วกัน
ไม่เป็นไร ก็ของมีดำนะ
ก็โอเคใช่ก็ยังให้อย่างบางคน
อ่า
อยากรถสีอื่นอยากมาร่วมแจมล้อดำก็โอเค
ยกมือโดนแน่นะพร้อมนะครับเอามือกอดคอไว้นะฮะ เอามือกอดคอไว้กอดคอไว้กอดคอไว้มืออย่าใช้นะครับมืออย่าใช้ผมนับ1 2 3แล้วค่อยเริ่มนะครับ เร็วเร็วเร็ว เรื่องไม่ทำหน้าฟัก ใจเย็นใจเย็น ยัง เอ้ยได้แล้ว อย่าห้ามอย่าห้าม ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เอาของรางวัลปลอบใจไป เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตีมือแหกเลยเอาไปของครับ ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิกของ Black Red นะฮะหนึ่งท่านนะครับรถสุดมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อบอสครับขับ FD ครับผม
ครับผมใช้รถรุ่นอะไรทำอะไรไปแล้วบ้าง
ใช้รุ่น Civic FD ครับผม
ครับผม
ก็ทำไปก็มีล้อ มีท่อมีเบรก มีโช้ค แล้วก็มีเซตเทอร์โบครับ
อืม
กล่อง
อืมอืม
ครับผม
เครื่องไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้
เครื่องเดิมครับ
เครื่องเดิมช่วงล่างเดิม
เครื่องเดิมช่วงล่างเป็นของ Silver
อืม
Mio Max R ครับ
อืมภายในรื้ออะไรไปแล้วมั้งครับ
ภายในก็มีเบาะอย่างเดียวครับ เบาะคู่หน้า
บอกคุณหน้านะครับยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวนะใส่
ครับ
roll bar ใส่อะไรไว้ป่ะครับ
ไม่ได้ใส่ครับผม
อืม
เป็นแบบรถบ้านครับ
เป็นรถบ้านไม่บ้านบ้า
<laughs>
บ้านตรงไหนวะ เดี๋ยวให้เจ้าของรถพาไปแนะนำรถหน่อยนะครับดูตามรายละเอียดนะครับว่าตั้งแต่เครื่องล้อนะครับภายในเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามเขาเข้าไปดูครับ กำลังดูเขาบอกว่ารถคันนี้เขาบอกไม่นี่เขาบอกนิดเดียวพี่ไม่มีเยอะแหมมันนิดตรงไหนวะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อจักรครับผม
ครับผมใช้รุ่นอะไรยังไง
All New Chev ครับผม
ครับผมเป็นกระบะ
กระบะครับผมสี่ประตู
เป็นกระบะเป็น กระบะสี่ประตู
ครับ
ขับสนุกสนาน
สนุกสนานวิ่งใช้งานนะครับ
แรงเร้าใจดี
ครับผม
นะครับ ทำอะไรไปบ้างกับเครื่อง
<laughs> ก็มีเทอร์โบ3,000ครับ
ครับผม
เทอร์โบ3,000แล้วก็หัวฉีด
ครับ
บอส8 รูแล้วก็ ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ม้ามันเพิ่มขึ้นไปเยอะไหมครับ
<laughs> ก็เยอะอยู่พี่เพราะว่าใช้
ก็เยอะอยู่
กล่องด้วยติดกล่องเพิ่มด้วย
ก็ทำให้การขับของมันดีขึ้น
ครับผม
โดยสมรรถนะอย่างอื่นเปลี่ยนอะไรไหมครับช่วงลงช่วงล่างไม่ได้เปลี่ยน
ช่วงล่างเปลี่ยนครับ
เป็นใช้อะไรอยู่
เพลาท้ายดีแม็กครับ
โอ้โห
แล้วก็ เต็ดของอิสุ
โอ้โอเคครับ
ครับ
แหมดูเป็นคนขับรถดุดันนะ แหมลูกน่ารักลูกน่ารักนะครับพอทำรถแรงๆปุ๊บเนี่ยพอลูกนั่งก็ลูกจะติดใจ
<laughs> ลูกชอบ
นะลูกชอบป่ะ
ชอบมากครับ
เห็นป่ะแต่งตามลูกนะครับจริงๆแล้วลูกจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้เกี่ยวเลยนะจริงๆแล้วตัวเองแบบให้ลูกไปเลือกจิ้มตัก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 นะโอเคเดี๋ยวผมให้เจ้าของรถพาไปดูนะครับว่าส่วนต่างๆเป็นยังไงบ้างนะฮะ
<laughs>
และนั่นคือกิจกรรมทั้งหมด
อืม
เราก็ยืนอยู่ที่เดิม
อ่ะ
เออ
เออ
ทั้งเปิดทั้งปิดตรงนี้แหละ
สบายไหม
สบาย
สบายนะ
ชอบ
โอเคคลับอื่นนะครับคลับหน้านะครับ
ค่ะ
ใครสนใจร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถติดต่อเราได้ทางเบอร์ทางด้านล่างนี้นะฮะหรือเข้ามาติดต่อเราในแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของรายการได้นะฮะแล้วก็รับทราบกติกากฎกติกามารยาทของการใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกันได้ครั้งต่อๆไปนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเขียนเป็นเล่มแจกให้เลย
จ้ะขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ
พี่พี่
Cosmic PP Super Wheel นะครับ ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณแบงกินนะครับ GoPro นะฮะที่สนับสนุนรายการในช่วง Speed Club Meeting เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากนะฮะเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็วันนี้สนุกสะใจได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
หนุกหนุก
บ้านริมน้ำนะครับ เป็นทั้งสวนอาหารด้วย เป็นทั้งสวนน้ำด้วย
คือถ้าขี่บ่อยๆอะนะ
มันจะชิน
มันจะชินแล้วมันก็จะสนุกนะคะ
เวลาพออย่างขับในบึงปิดอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นกีฬาที่สนุกนะ อืม
มันจะค่อนข้างจะ safe หน่อย เพราะว่าอย่างน้อยคลื่นลมมันมี แต่มันจะน้อยนิดนึงนะครับ
อืม อือหือ
เวลาลมพัดแรงๆอาจจะแบบ นะบังคับยากหน่อยนึง
อ๋อเออคือเวลาขับอะค่ะคือสังเกตเมื่อกี้ฝนมันจะตกใช่ไหม
อืม
แล้วน้ำเนี่ยพอลมมันมาน้ำก็จะแบบเป็นคลื่นมาแล้ว
อืมอืม
คือเวลาถ้าเรายิ่งขี่เร็วๆหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ
มันจะตัดคลื่น
นิดนึง
มันจะ นิดหนึ่งนะครับ
ถ้าควบคุมไม่ได้ก็มีหงายนะ
อืม
อืม
ก็ สนุกสนานกันไปนะครับ
ค่ะ
อยากเรียนขั้น advance นะฮะ หรือขั้นที่พัฒนามากกว่านี้ก็ติดต่อทางบ้านริมน้ำได้นะฮะหรือใครอยากก็แวะมานะครับก็
ใช่แล้วค่ะที่นี่ ที่นี่ทีมชาตินะ
ใครอยากแวะมากินข้าวกินอาหารเสร็จปุ๊บลงไปเล่นกีฬาทางน้ำได้นะครับ
เออ อืม
แล้วก็สนุกสนุกกันนะฮะวันนี้
อาหารที่นี่เขาก็ใช้ได้นะ
โอเคโอเค ก็อร่อยดีนะครับ พบกันใหม่ได้นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับ ทาง Speed Channel True Vision 84 และทาง
ค่ะ
True PSI ช่อง
80 ใช่แล้ว
80 นะครับ
ติดตามเราสองคนได้ทาง Facebook ค่ะ แฟนเพจของ Yes I Am แล้วก็
Facebook นะครับ search คำว่า
Facebook ของพี่อาค่ะ Speed
yes I am underscore speed channel นะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามได้ทาง IG นะครับ Instagram นะครับของเราสองคนนะฮะ
IG ของเรา ค่ะ
แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube
ทาง YouTube ค่ะ www youtube slash yesIam 361ค่ะ
นะครับ นึกตั้งนานใช่ไหม
ไม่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 คือปากมันจะพูดอีกอย่าง
มันจะ
แต่สมองมันนึกอีกอย่าง
โอเคนะครับหลายๆช่องทางครับ หลากหลายช่องทางครับที่ทำให้ติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะช่องพักนี้ ใครใช้หลายๆกล่องมันอาจจะหาช่องยากหน่อยนะ
อืม
มียังไงใครมีดูช่องไหนอยู่ยังไงอัปเดตให้ผมฟังหน่อยก็ได้ว่าบ้านคุณใช้กล่องอะไรอยู่ช่องไหน
มันน่าจะพิมพ์ search หาได้เนอะ
มัน search ไม่ได้ไง
มัน search ไม่ได้แต่นี่ไงรู้ทุกอย่าง Google
พี่กู
ลอง search ดูว่าสมมติใช้กล่องนี้
นั่นแหละถามพี่กูแล้วกันครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยอืม
โอเควันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับหวังว่าคงได้สาระความรู้ความบันเทิงประมาณหนึ่งนะฮะไปพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คุยกับคุณแม่
น้องเอ็กทีนะคะ
เรากลายเป็นเด็กอนุบาลไปนะฮะคุยกับคุณแม่คุณแม่บอกว่า เนี่ยเบามาก เขาวอร์มนะฮะพี่น้องน้ำกระจาย
วอร์มยังสาดขนาดนี้ GoPro จะหลุดไหมเนี่ย
เมื่อ
โอ้โห
โอ้โห นี่เริ่ม
เดี๋ยวเราขึ้น insert ข้างๆให้ดูพร้อมกันเลยนะ
อืม